โอเค วิเคราะห์ กราฟนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ โอ้ยเริ่มอาทิตย์แล้วนี่อ่ะตีไปเลยอ่ะช่วงกลางคืน 10 11นะครับ ก่อนตลาดเปิด วันจันทร์นี้ จากกราฟจะเห็นได้ว่าตอนนี้เป็นอะไรฮะ เป็น sideway wheat เนาะก็คือเป็น sideway แบบบีบอัด
ใช่พี่
นะครับ sideway แบบบีบอัดหน่อยถ้าเกิดดูจาก time frame day นะฮะ เห็นไหม เป็นอย่างนี้เห็นไหม แล้วก็ ปึ๊บ โอเค เห็นไหมทุกคน มันเป็น sideway แบบ beat เนาะ beat ก็คือเป็นลิ่มมาแหละบีบอัดแหละเห็นไหม
อืมครับเป็น
ราคาเป็นไงครับ วิ่งกลับแคบลงเห็นไหม
ตรงกลวยใช่ไหมพี่
เห็นไหมเห็นไหม นี่ครับ beat ลิ่ม
เห็นเห็นเห็นพี่
นี่เนาะ
เห็นครับ
สมมติเนาะ ถ้าเกิดใครแบบเป็นชอบ pattern เนาะ มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าไงนะ bullish flag นะฮะ bullish ก็คือ ขึ้นเนาะ
อือฮึ
bullish ก็คือขึ้นเนาะ flag ก็คืออะไรครับ เอ้ย bullish wheat flag เนาะ แต่จริงไม่ใช่ flag หรอกเป็น bullish wheat มากกว่านะครับ bullish wheat เพราะว่า flag มันจะเป็นแบบเป็นธงนะตรงนี่ครับมันจะเป็นอย่างเงี้ย bullish เนาะขาขึ้นแล้วก็เป็นไง เป็น wheat เนาะเป็นลิ่มบีบอัด นะถ้าเกิดขึ้นต่อก็เป็นไง
อืมครับ
ภาษาได้ไงนะ
Breakout
rally base rally เนาะถ้าเกิดพูดง่ายๆเนาะ
โอเค
ครับ
ถูกไหมครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะแบบไหมฮะแต่ว่าดูจากราคาเห็นไหมขึ้นไหมเห็นไหม เห็นไหมลงจากเต็มสุดล่าสุดราคาเนี่ย30เอ้ย329นะครับ มาที่31มาที่232มาที่32269แต่ว่าในขณะเดียวกัน มันก็ ไม่ได้สร้าง high เนาะเห็นไหม high 35 34 34เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็34 100